วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับ เป็นเครื่องซักผ้านะครับ inverter นะครับ นี่เลยนะครับ รุ่นล่าสุดนะครับ จาก Sharp นะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นที่ ใส่อะไรนะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับตัวนี้ครับ ตรงนี้ก็ใส่ผงซักฟอกนะครับทำไมถึงไม่ต้องใส่ด้านใน เพราะว่าเวลาใส่ด้านในเดี๋ยวผงซักฟอกอ่ะ มันจะติดกับกระจุกนะครับ ก็เลยต้องใส่ตรงนี้ให้น้ำมัน ไหลลงมาผ่านมันก็จะตีไปใช่ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวเนี้ยใส่ไปเลยเดี๋ยวโปรแกรมเขาจะจัดการน้ำลงนะครับ
เอามาใส่เลย
คนเดียวเขานะครับตัวนี้
เอามาใส่เลย
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม อันไหน
เอา น้ำยาอีกหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวให้แฟนเป็นคนใส่นะครับ อันนี้ Sharp นะครับ มาแนะนำนะครับ อันเนี้ยอันนี้เป็น น้ำยาซักผ้านะครับ ไม่ใส่โดยตรง เพราะว่าป้องกันมันโดนเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งที่เราจะซักนะครับ ครับ เนี่ยให้มันค่อยๆลงแบบเนี้ย ครับ อันนี้ก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ใส่ไปเลยนะ ครับ เดี๋ยวโปรแกรมเขาจัดการเองนะปิดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเวลามันน้ำมันลงนะมันจะกระจายนะครับ มันจะไม่โดนตรงๆ เห็นไหมครับ ถังก็เป็นถังสแตนเลสนี่รุ่นกี่กิโลนะเนี่ยตัวเนี้ย
16
16 โล นี่เลยนะครับ 16 โล เป็นรุ่น ESWJX 16 GY นะครับ inverter นะครับ 16 กิโลนะครับ
เอามาหนึ่งปีละ
ตัวนี้ก็มารีวิวย้อนหลังนะครับ ใช้มา1 ปีนะครับ เพราะว่าถ้าจะรีวิวก่อนหน้านี้ไป1 ครั้ง แล้วก็จะมาให้ดูว่าใครที่กำลังอยากจะได้เครื่องซักผ้าดีๆ และมันทนทานลองหารุ่นนี้ดูนะครับตัวนี้ ถือโอเค ด้านบนก็เป็นพลาสติกนะครับเหนียวนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็มีรูนี่ครับมีรู ระดับน้ำนะครับ ต่างๆนะครับ เวลาเราตั้งมันกลางๆ อันนี้ยังไม่ถึงว่า ยังไม่กลางดีนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ให้มันกลางๆ แต่นี่ก็ ใกล้เคียงละ เพื่อที่จะให้เวลาปั่นเนี่ยมันจะไม่ดิ้นไปดิ้นมานะให้มันได้ศูนย์นะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็มาดูด้านหน้ากันนะครับ อันนี้ด้านบนก็เป็นแผงวงจรเห็นไหมครับแผงวงจรใสเลยนะครับ ตัวนี้ ฝาบนก็ เห็นไหมครับซับๆเห็นไหมครับ ค่อยๆเปิดค่อยปิดแล้วมีตรา Sharp เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็น DD inverter 16 กิโลนะครับ ESWJX 16-GY นี่ที่แนะนำเพราะว่าตัวเนี้ย อันนี้เป็น เป็นถังเหล็กนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับทนนะครับเพราะว่าเครื่องต่อตัวเก่าๆนี่ใช้มาตั้งแต่สมัยลูกสาวเกิดใหม่นะครับตอนนี้ลูกสาวก็20 กว่าปีตอนนั้นใช้มานานละมีอยู่รุ่นหนึ่งทนมากแต่ว่าที่มันเสียเพราะว่า น้ำ เราเป็นคนทำเสียเองเพราะว่า เวลาน้ำหรือว่า มันกระชอกด้านล่างเนี่ยมันทำให้ด้านล่างเนี่ยเสียง่ายๆแต่ตัวเนี้ย มันเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ ไม่มีปัญหานะครับถ้ามันแห้งตลอดเวลาไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าแนะนำมอเตอร์รุ่นนี้เพราะว่าไอ้เจ้า Sharp นะมอเตอร์เขาทนมากนะครับ เครื่องเก่าเนี่ยใช้จนขายของเก่าเลย ที่มันเสียเพราะว่าด้านล่างมันผุพังแล้วก็ไอ้ตัวดิจิตอลพวกเนี้ย โปรแกรมเนี่ยไอ้มดเข้านะครับมันเสียที่ผมเองนะครับ แต่มอเตอร์ไม่เสียเลยนะครับก็เลยไม่แนะนำนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ Sharp รับประกัน10 ปีนี่เลยนะครับ อันนี้ก็ ประหยัดไฟเบอร์5 3 ดาวนะครับเห็นไหมครับ ของ Sharp ไทยมีมอกด้วยนะครับอ่ะทีนี้ก็มาดูตัวนี้กัน ลองปรับ
ผ้าห่มผ้านวม
ผ้าห่มผ้านวม ตัวหนังสือมันเล็กนะครับ แป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ
ซักผ้าห่มด้านบนเนาะ
ซักผ้าห่มว่ากดเลยเอากด กดปุ่ม หยุดก่อน กด
เริ่มใหม่ก่อน
เริ่มใหม่ก็ได้อะเริ่มใหม่ อันนี้อะไรนะตัวเนี้ย
ตั้งเวลาซัก
ตั้งเวลาซักลองกดให้เขาดู อันนี้20 นาที9 นาที 12อ่ะโอเค12พอนี่
12 ล้างสองน้ำ
ล้างน้ำ 2 น้ำมันได้กี่น้ำอ่ะทั้งหมด ได้4 น้ำนะโอเคเอาเท่าไหร่2 น้ำโอเคอ่ะทีนี้อะไร อันนี้
ปั่นแห้งปั่นหมาด
ปั่น แห้งปั่นได้กี่นาที สูงสุด9 นาทีเนาะ
9 นาที
อ่ะปั่นเท่าไหร่7พอ
อันนี้9 นาที
อ่ะ9 เลยก็แล้วกันอ่ะมันเป็นผ้าห่มอ่ะ9โอเค เอาดำน้ำตั้ง ตั้งกด
10
10เลยเพราะว่าต้องการน้ำเยอะโอเค
อันนี้ไม่ตั้ง
ตั้งเวลาล่วงหน้าอันนี้ไม่ตั้งละครับ
โปรแกรม
โปรแกรมอ่ะ อันนี้ก็ เอาซักอะไรดี ซักผ้าห่มก็ได้อ่ะผ้าห่มขวาสุดบนโอเค
ผ้าห่ม ถึงยัง
แล้วก็
อันนี้ถึงยัง
ถึงแล้วโอเค ตามนี้เลยตั้งเลย
เริ่ม
จึ๊บเริ่มเลยนะครับตัวนี้ดีอย่างเปิดฝาได้เลยเนาะ เปิดฝาได้เลยนะครับเราสามารถเช็คดูระหว่างที่เราซักอะไรได้หมดเลยบางรุ่นมันต้องล็อกไว้แต่รุ่นนี้เปิดได้เลยนะครับ ชอบตรงอย่างนึงคือเปิดได้เลยเพราะบางรุ่นต้องได้ล็อกไว้อะไรไว้มีที่เกี่ยวผมไม่ค่อยชอบไอ้ชอบคือ ปิดเปิดได้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ใช้มาประมาณ1 ปีแล้วตัวนี้นะ1 ปีประมาณ1 ปีละ ก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่อยากได้เครื่องซักผ้าก็ลองไปหาดูนะครับ Sharp นะครับยอมรับว่าทนมอเตอร์ไม่เคยเสียเลยนะครับ แต่ก็ต้องดูแลพวกน้ำนะครับอย่าให้ไปโดนแผงวงจรต่างๆอันนี้คืออยู่ที่ตัวเราเองนะครับตัวถังนะครับเวลาสายรั่วต่างๆอะไรก็ดูด้วยแล้วกันนะครับอย่าให้น้ำมันไปโดนมันจะเสียง่ายแล้วก็ดูพวกหนูพวกอะไรก็ดูเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ค่อยๆลงมาเลย ซอฟๆนะครับ ชื่อนี้แน่นอนนะครับ Sharp นะครับ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้มาแนะนำเครื่องซักผ้านะครับที่ผมชอบใช้ก็คือ Sharp นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับ16 โล inverter